วันนี้ตรงกับวันที่ 15 กันยายน ปี 2567 และวันนี้อาตมาภาพก็ได้ดำเนินการตามเจตจำนงตามความประสงค์ของท่านผู้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เปรียบดังว่าบุญหล่นทับที่วัดห้วยยาง ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ได้มาเป็นเจ้าภาพในการร่วมสร้างเมรุ แล้วก็มีความประสงค์นะที่จะซื้อโถส้วมนี่มาถวายให้กับทางวัด ซึ่งโถส้วมก็มีความสำคัญใครมาก็จะต้องเข้าห้องน้ำห้องสุขามาปลดทุกข์เนี่ยโยมสำคัญมาก ฉะนั้นอาตมาภาพเองก็ได้ดำเนินการตามความประสงค์แล้วที่เราซื้อมาวันนี้เป็นจำนวนปัจจัยทั้งหมด 1,200 บาทโยมนะไปซื้อมาเมื่อกี้นี้ช่วงเช้านะอย่างนั้นอาตมาก็อวยพรมาหลายครั้งแล้ว ก็จะให้โยมนะโยมน่วมแล้วก็โยมยุ่นโยมภัยนะท่านผู้ช่วยของเราได้ช่วยกันอำนวยอวยพรคนละพรคนละพรให้โยมเจ้าภาพนะมีความสุขมีความเจริญก็ว่ากันไปเนาะโยมน่วมก่อนเนาะโยมน่วมครับโยมภัยก่อนเพื่อท่านผู้ช่วยก่อนโยมภัยท่านผู้ช่วย
สวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่บริจาคห้องทำห้องน้ำให้ค่ะ
ส้วม
เพราะว่ามันของมีของอันที่เดิมมันก็เก่าแล้ว ขอบคุณค่ะ
โยมยุ่นโยมยุ่นเอาก่อนโยมยุ่นก่อนให้เจ้าภาพมีความสุขความเจริญอะไรว่าเลยโยมยุ่น
ขอให้เจ้าภาพมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ
โยมน่วม
พอแล้วแหละเอามา
เอาจะหน่อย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 นึง
ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนหน่อย
ขอบคุณค่ะ ขอให้เจ้าภาพมีความสุขความเจริญค่ะ
อ้าวสาธุพร้อมกันเด้อเด้ออ้าวสาธุ